กล่าวต้อนรับท่านผู้เข้าร่วมประชุมในห้อง Grand Diamond Ballroom นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากหลายๆท่านอาจจะสัญจรไปมาหลายๆห้องแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ในห้องนี้เองนะคะ ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ในวันนี้สำหรับช่วงเวลาถัดจากนี้ไปนะคะ จะเป็นเรื่องการศึกษาจากด้านในนะคะ ซึ่งจะเป็นการศึกษาอะไรเริ่มต้นจากไหน เดี๋ยวเราได้เรียนรู้กันนะคะ ซึ่งในส่วนของเซสชันนี้นะคะ ทางสถาบันได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรท่านหนึ่ง ซึ่งได้พิสูจน์สิ่งที่ท่านได้ทำเนี่ยผ่านการกระทำมากกว่าการพูดหรือการเขียนจากที่เราได้รับรู้ข้อมูลของตัวท่านมานะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำประวัติของท่านนะคะ สักเล็กน้อยตามที่ท่านได้นำเรียนว่าเอาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะฉากชีวิตของท่านเนี่ยเริ่มต้นบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผ่านชีวิตการเป็นเด็กรับจ้างกรีดยางที่เรียนจบเพียงชั้นป สี่ไฟไหม้สวนยางทั้งแปลงก็เคยเป็นมาแล้วนะคะ ช่วงหนึ่งของชีวิตได้มีการตัดสินใจบวชเณรเพื่อก้าวให้พ้นจากความรุนแรงทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ จนเรียนจบปริญญาห้านะคะ จากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนวิถีชีวิตไปมานะคะ จน ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ท่านได้ตัดสินใจเปลี่ยนวิถีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศอินเดีย จนจบปริญญาตรีโทเอกสาขาปรัชญานะคะ แล้วก็ซึมซับอารยธรรมอินเดียเป็นเวลานานมาถึง สิบ ปีก่อนกลับมาช่วยสอนที่มหาวิทยาลัยสงฆ์นะคะ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และสอบบรรจุเป็นอาจารย์ที่ภาควิชาปรัชญาและศาสนา คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นานกว่า สิบหก ปีนะคะ กล่าวมาขนาดนี้หลายท่านคงร้องอ๋อแล้วนะคะ นอกจากนั้นท่านยังเคยได้เดินทางจากเชียงใหม่ถึงเกาะสมุย เพื่อค้นหาสิ่งที่ล้ำค่าในชีวิตนะคะ โดยไม่ใช้เงินไม่พกเงินไม่พึ่งพาอำนาจใดๆแห่งเงินตรานะคะ เราคงได้อยากเจอเจอกับท่านแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านดอกเตอร์ประมวลเพ็งจันทร์ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านบนเวทีเลยนะคะ การศึกษาจากด้านในนะคะ จะเป็นอะไรศึกษาตัวเองได้อย่างไรนะคะ ก็ขออนุญาตที่จะรับฟังได้โดยตรงเลยนะคะ จากท่านดอกเตอร์ประมวลเพ็งจันทร์ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นห้องประชุมที่ใหญ่มากนะครับ ผมไม่ได้มี โอกาสพูดคุยในบรรยากาศที่มีผู้คนมากขนาดนี้นานมากแล้ว นับตั้งแต่ออกจากราชการก็ ไม่ได้มี โอกาสในการพูดคุยในที่ประชุมสัมมนาซึ่งมีผู้ร่วม มากขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขออนุญาตในลักษณะเชิงออกตัวว่าผมไม่ใช่เป็นนักวิชาการแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดคุยต่อไปนี้ก็คงเป็นไปในมิติของการบอกเล่าประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างและผมเข้าใจว่าทางคณะผู้จัดคงทราบข้อจำกัดของผมดีจึงตั้งชื่อหัวข้อว่าการเรียนรู้จากด้านใน เพราะประเด็นที่จะคุยในวันนี้จึงเป็นประเด็นที่บอกเล่าประสบการณ์ของการเรียนรู้ของมนุษย์ผู้หนึ่ง ที่ไม่แน่ใจว่าจะสามารถมีข้อสรุปที่ชัดเจนให้เป็นความรู้สำหรับการ ใช้ใน ชีวิตของทุกๆคนได้หรือไม่นะครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่บอกเล่ากันนี้คงมีคุณค่าต่อท่านอยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ในแวดวงของด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพซึ่งต้องทำงานในลักษณะของการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ เมื่อกี้ผู้ซึ่งได้กล่าวคำแนะนำผมก็ได้แนะนำ บางส่วนไปแล้วและผมบอกว่าเอาฉบับสั้นๆเนื่องจากว่าสิ่งที่ผมจะต้องคุยนั้นอาจจะต้องพาดพิงถึงชีวิตส่วนตัวก็เท่ากับเป็นการแนะนำตัวเองไปในทีด้วยนะครับ หัวข้อประเด็นเรื่องการเรียนรู้ด้านในนี้นะครับ ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่า จากบทเรียนในชีวิตที่ผมได้ผ่านการศึกษาที่ค่อนข้างจะมีลักษณะที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการเรียนรู้ สิ่งหนึ่งทำให้มันเป็นความหมายของผมก็คือผมกระหายใคร่ที่จะเรียนรู้มาก ถึงขนาดที่เรียกว่ายอมอดทนเพื่อจะมีโอกาสได้เรียนรู้และเมื่อมีโอกาสก็เรียนรู้มาก และก็ได้โอกาสดีที่การเรียนรู้นั้นมีทั้งในส่วนที่เมื่อผมบวชเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาก็ได้ศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนามีโอกาสดีได้ไปเรียนรู้ที่ประเทศอินเดียซึ่งเป็นแหล่งที่มีอารยธรรมและวัฒนธรรมการเรียนรู้ซึ่งมีอิสระมากนะครับระยะเวลาสิบปีที่อยู่ที่ประเทศอินเดียทำให้ผมได้ซึมซับเอาความหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นโอกาสพิเศษที่มนุษย์ผู้หนึ่งจะได้มีโอกาสเรียนรู้ เมื่อกลับมาสู่ประเทศไทยก็มีโอกาสดีได้เป็นครูสอนหนังสือในสถาบันอุดมศึกษา และวิชาที่ผมสอนนั้นเป็นวิชาที่ว่าด้วยความคิดของมนุษย์เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้มีโอกาสเรียนรู้ความคิดของมนุษย์ในลักษณะที่ทั้งในส่วนที่ตัวเองเรียนมาสิบปีที่เรียนวิชาด้านปรัชญาและในส่วนที่มาเป็นอาจารย์สอนวิชาปรัชญาอีกร่วมเกือบยี่สิบปีนะครับจึงทำให้ผมอยู่กับโลกของความคิดที่มีรายละเอียดซึ่งผมอยากจะบอกว่ามีความวิจิตรบรรจงมีความสามารถในการอธิบายข้อซักถามหรือปัญหาต่างๆที่ปรากฏให้มนุษย์ได้เรียนรู้ในโลกของวิชาปรัชญานั้นสามารถตอบได้เกือบทั้งหมด แต่สิ่งที่ปรากฏกับผมเมื่อผมมีอายุครบห้าสิบปีก็คือผมได้ทบทวนชีวิตครั้งสำคัญด้วยความรู้สึกว่าเราได้ผ่านชีวิตมามากพอสมควรถ้าตามความหมายของ บุคคลในวัฒนธรรมอินเดียก็คือชีวิตเราอยู่ในช่วงขาลงแล้วจะทำอย่างไรกับชีวิตที่เหลืออยู่ก็พยายามทบทวนการเรียนรู้แล้วก็พบว่าการเรียนรู้ที่ผ่านมานั้นยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ที่ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากนักแม้ผมจะมีความสามารถในการตอบคำถามผู้อื่นหรือตอบโจทย์ที่ตัวเองตั้งขึ้นในใจได้แต่ก็เป็นการตอบในระดับของความคิดผลที่เป็นความรู้จากความคิดนั้นยังไม่มากพอที่ทำให้ผมสามารถ เรียกตัวเองว่าเป็นผู้รู้ได้โดยเฉพาะสิ่งหนึ่งที่ผมมีอยู่ในใจก็คือผม เป็นพุทธบริษัทได้เคยบวชเรียนเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความรู้เชิงทฤษฎีอันเป็นปริยัติในทางศาสนาพุทธว่าความรู้ที่แท้จริงนั้นจะต้องสามารถ ใช้เพื่อการกำจัดทุกข์หรือดับทุกข์ในตัวเองได้แต่ปัญหาที่ปรากฏในใจผมตอนนั้นก็คือแม้จะมีความรู้มากแต่ก็ยังมีความทุกข์อยู่ในใจมีความคับแค้นขุ่นมัวปรากฏให้เห็นเป็นที่เด่นชัดในตัวเองอยู่เสมอจึงเป็นที่มาของการตัดสินใจคิดจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองนะครับ แล้วก็โชคดีมากนะครับที่ผมมีคู่ชีวิตคือภรรยาที่เห็นใจและเข้าใจผม แล้วก็เธอได้อนุญาตให้ผม เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยการลาออกจากระบบราชการไม่เป็นอาจารย์สอนวิชาปรัชญา และโอกาสที่ได้มาในครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันได้ยาก เพราะว่าไม่ใช่ง่ายเลยที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ครองเรือนเป็นคู่ชีวิตกันมา จะต้องมาทนรับสภาวะซึ่งเป็นคำถามของคนอื่นอีกจำนวนมากว่าทำไมจึงปล่อยให้สามีทำเช่นนี้หรือมีปัญหาอะไรภายในหรือเปล่าผมก็ตระหนักได้ถึงภาระของภรรยาที่ต้องแบกคำถามทางสังคมว่ามีอะไรผิดพลาดบกพร่องในชีวิตคู่หรือเปล่าสามีจึงต้องมาทำเช่นนี้แต่เราก็ไม่รู้จะต้องอธิบายกับใครได้ก็เลยจึงทำได้เพียงแค่ตระหนักรู้ถึงคุณค่านั้น และผมก็ ออกจากบ้านนะครับผมอยากจะเล่าเป็นความหมายที่ในในเชิงลึกนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้รู้ว่าในจิตใจของผมตอนนั้นคืออะไรอยู่ในใจเนี่ยนะครับผม จำได้เพียงแค่ว่าผมออกจากบ้านเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ต้องบอกตรงนี้เพื่อจะบอกให้รู้ว่าเป็นวันที่ผมมีความทรงจำที่ดี เป็นวันที่ผมมีความรู้สึกที่ดีที่ดีมากๆคือวันนั้นเป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเราของผมกับภรรยานะครับและผมก็ตัดสินใจที่จะออกจากบ้าน ภาพของความรู้สึกตอนนั้นเป็นเพียงความรู้สึกในใจว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาสู่บ้านของตัวเอง ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาพบหน้าผู้หญิงอันเป็นคู่ชีวิตอันเป็นที่รักอีกหรือเปล่าสิ่งที่ปรากฏในใจตอนเวลาตีห้าที่ออกจากบ้านนั้นทำได้เพียงแค่ว่ากอดภรรยาแล้วก็ไม่มีความสามารถจะกล่าวถ้อยคำใดๆเป็นการกล่าวอำลาได้ทำได้เพียงแค่ พยายามพูด เสียงสั่นๆว่าขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็ออกจากบ้าน สิ่งที่ปรากฏหลังจากนั้นนะครับเป็นรายละเอียดที่ผมคงไม่เล่าแต่อยากจะบอกว่านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคือวันที่ผมได้เริ่มต้นการศึกษาเรียนรู้อีกแบบหนึ่ง เมื่อตะกี้ก่อนที่จะขึ้นมาคุยกันตรงนี้ผมได้นั่งคุยกับท่านรองผู้อำนวยการแล้วผมก็ได้เล่าอะไรไปนิดหนึ่งพอดีมันอยู่ในใจก็เลยอยากจะเล่าต่ออีกนิดหนึ่งนะครับว่า ท่านถามผมถึงว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมตัดสินใจทำเช่นนี้และผมก็เลยบอกเล่าความรู้สึกอะไรบางประการแต่ที่อยากจะเสริมเพิ่มเพื่อเป็นความ เป็นข้อมูลร่วมกันก่อนก็คือผมไม่มีความคิดมาก่อนเลยว่าหลังจากที่ผมทำเช่นนั้นแล้วนะครับจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตผมทำใจเพียงแค่ว่าหากจบชีวิตลงก็จะเป็นความพอใจที่ได้ตัดสินใจเลือกจบชีวิตลงในวิธีนี้ หากแม้นว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่ถึงกับจบชีวิตแต่ก็พร้อมที่ยอมรับความทุพพลภาพทั้งทางกายและทางใจ ทางกายก็คืออาจจะเป็นคนพิการที่ต้องเป็นภาระกับผู้อื่นในการดูแลทางใจก็คือเกิดเป็นคนสติวิปลาสไม่สามารถสื่อสารรู้เรื่องราวต่างๆได้อย่างปกติธรรมดาแต่ก็น้อมใจพร้อมใจที่จะยอมรับ แม้กระทั่งตอนที่กล่าวเล่นๆกับภรรยาบอกว่าหากต่อไปต้องเป็นภาระก็ขอโทษไปด้วยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะครับ นั่นเป็นคำพูดที่ยืนยันให้เห็นว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเป็นแต่เพียงแค่มีความตั้งใจว่าจะทำสิ่งที่เกิดขึ้นให้ดีที่สุด ผม ผมเริ่มต้นอย่างนี้ครับ พูดตรงนี้ไว้เพื่อจะได้เป็นประเด็นว่ากระบวนการเรียนรู้ด้านในนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับผมเริ่มต้นด้วยความรู้สึกอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่ผมรู้มาทั้งหมดอดีตนั้นเป็นแค่ข้อมูลที่ผมจำไว้ในใจเป็นเรื่องของโลกภายนอก ต่อไปนี้ผมจะสละออกมาจากโลกของความคิดซึ่งเป็นการครุ่นคิดหาความหมายของชีวิตและโลกจากความคิด ผมจะทำสิ่งที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อกี้ตอนที่นั่งคุยกับท่านรองผู้อำนวยการก็ยังเล่าท่านไปนิดหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เป็นจุดที่ให้ผมเชื่อมั่นมีความรู้สึกได้จากการที่ผม พบความหมายอะไรบางอย่างในช่วงก่อนที่ผมจะออกเดินทางหนึ่งปีก็คือคุณแม่ผมเสียชีวิตแล้วในวันนั้นผมมีโอกาสทำบุญอุทิศให้คุณแม่แต่ก็ประสงค์ที่จะทำบุญในวิถีของผมก็คือแทนที่จะไปทำบุญด้วยการถวายภัตตาหารหรือถวายสิ่งของให้กับวัดหรือกับวัดก็กลายมาเป็นขอที่จะปฏิบัติธรรมเพื่ออุทิศให้แม่แล้วก็ด้วยความเมตตานะครับหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนวัดป่าสุกโตที่จังหวัดชัยภูมิท่านเมตตาผมท่านเดินทางมาเชียงใหม่เพื่อแนะนำการปฏิบัติธรรมให้กับผมและเพื่อนๆซึ่งผมเชิญชวนเพื่อนว่าที่จะทำบุญให้แม่นั้นผมไม่ประสงค์ที่จะทำบุญด้วยสิ่งของแต่อยากจะทำบุญด้วยการปฏิบัติธรรมถ้าใครจะร่วมด้วยก็เชิญมาร่วมได้และผมก็พบว่าในการปฏิบัติธรรมในครั้งนั้นมีประกายของความหมายที่แจ่มชัดขึ้นในใจ ว่าการที่ผมนั่งปฏิบัติธรรมกำหนดจังหวะตามที่หลวงพ่อแนะนำนั้นมีความรู้สึกที่ดีและก็มีจิตนิ่งเป็นสมาธิผมจะใช้วิธีนี้ในการที่จะปฏิบัติธรรมต่อไป นี้จึงเป็นที่มาทำให้ผมคิดออกจากบ้านด้วยการที่จะใช้จิตของผมอยู่กับอิริยาบถที่เป็นปัจจุบัน และจึงทำให้ผมกำหนดการเดินเป็นวิถีในการที่จะทำความหมายนี้ให้กระจ่างชัด เพราะฉะนั้นนับจากวันแรกคือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผมกล่าวถึงแล้ว ผมจึงกำหนดหมายออกจากบ้านด้วยการตั้งจิตอธิษฐานว่าจะก้าวเดินทีละก้าวด้วยจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน ยามใดจิตใจขุ่นมัวจะหยุดทบทวนเรียนรู้ว่าความขุ่นมัวปรากฏขึ้นในใจผมได้อย่างไร และเมื่อรู้แล้วก็จะตั้งจิตกำหนดหมายว่าจะสังวรระวังไม่ให้ความขุ่นมัวเฉกเช่นนั้นปรากฏขึ้นในใจซ้ำแล้วซ้ำอีก ผมทำเช่นนี้ครับ และสุดท้ายผมก็สามารถที่จะเดินทางไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นชิ้นเป็นอัน คาดหวังเพียงแค่ว่าหากแม้นชีวิตมีอยู่ ก็จะสามารถเรียนรู้สภาวะธรรมซึ่งปรากฏขึ้นในใจ และการเรียนรู้สภาวะธรรมในใจเนี่ยนะครับ จึงเป็นการเรียนรู้ที่สุดท้ายก็มีความหมายอะไรปรากฏขึ้นมาจนกระทั่งสิ่งที่เป็นความคิดไว้ล่วงหน้าก็ไม่สามารถจะอธิบายได้ว่าสิ่งที่ปรากฏเช่นนี้จะอธิบายในเชิงความคิดอย่างไร เช่น เมื่อผมเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ บางวันเมื่อไม่มีอาหารทานหรือต้องเผชิญกับสภาวะบีบคั้นทางกายภาพ ถึงกับเป็นลมหมดสติ แต่เมื่อฟื้นตัวคืนขึ้นมาได้อีก กลับพบว่ามีความหมายที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ ก็คือเกิดความรู้สึกเบิกบานกับชีวิตที่ยังมีอยู่รู้สึกสำนึกรู้ถึงบุญคุณของธรรมชาติที่มอบคืนชีวิตมาให้ได้อีก หรือแม้จะไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมชาติ เมื่อเดินไปหิวโหยปานจะขาดใจตาย เมื่อมีใครสักคนหนึ่งเขาเวทนาสงสารให้ข้าวให้น้ำ การได้ดื่มน้ำสักหนึ่งแก้ว การได้กินข้าวสักคำ รู้สึกได้ถึงความหมายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตที่มีผู้มอบให้ และความรู้สึกแบบนี้นะครับ ค่อยๆสั่งสม สั่งสม สั่งสมมาเรื่อยๆจนสุดท้ายผมก็สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันที่สิบ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมเดินทางถึงเกาะสมุยบ้านเกิดของผมนะครับ ตอนที่เดินทางอยู่นี้ไม่ได้กำหนดหมายว่าวันที่เท่าไหร่หรืออย่างไร แต่กำหนดหมายเพียงแค่วันออกจากบ้านคือวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน และก็เดินทางไปถึงเกาะสมุยวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม มานับย้อนดูภายหลังจึงทราบว่าใช้เวลาเดินทางผ่านไปนาน หกสิบหก วันนะครับ นั่นเป็นเรื่องราวในเชิงโครงสร้างที่ผมได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่จะตั้งชื่อว่าการเรียนรู้จากด้านในในช่วงแรกนะครับ หลังจากนั้นเมื่อผมกลับไปสู่เชียงใหม่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายไม่ได้บ้าไม่ได้พิการเหมือนกับที่คิดไว้นะครับ แล้วก็พบอย่างหนึ่งนะครับ ว่าตอนคิดนี่เรามักจะคิดในแง่ร้ายนะครับ แต่พอปรากฏจริงปรากฏว่าไม่ร้ายอย่างที่คิดหรอกครับ ตอนที่ผมฝึกหัดเดินนั้น ผมสามารถเดินได้วันละ สามสิบ กิโลเมตรต่อวัน แล้วก็คิดไว้ในใจว่าเมื่อแรกเดินอาจจะได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อวัน ต่อไปร่างกายคงชำรุดคงพิกลพิการไปเรื่อยๆ และคงลดความสามารถที่จะเดินได้ สามสิบ กิโลไปเป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า สิบ อะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ยังคิดกับภรรยาเลยว่าคงต้องใช้เวลาเดินนานทีเดียวเชียวละ เพราะว่าร่างกายคงจะทุพพลภาพไปเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าไปเดินจริงๆเนี่ยนะครับกลับตรงกันข้ามนะครับเมื่อออกไปเดินแล้วปรากฏว่าสามารถเดินเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆระยะของการเดินแต่ละวันเมื่อเฉลี่ยแล้วก็จะเพิ่มขึ้นจากสามสิบเป็นสามสิบห้าเป็นสี่สิบ สี่สิบห้าเป็นห้าสิบเมื่อเดินไปเข้าสู่เขตภาคใต้นั้นสามารถเดินได้วันละห้าสิบกิโลเมตรต่อวันแล้วนะครับ ในส่วนจิตใจก็กลับตรงกันข้ามครับแทนที่คิดว่าจะเกิดตอนที่คิดไว้ว่าจะเกิดความวิปริตวิปลาสทางด้านจิตใจสติสัมปชัญญะสูญสลายหายไปปรากฏว่ากลับตรงกันข้ามครับมีจิตใจซึ่งผ่องใสเบิกบานมีความรู้สึกที่ดีกับชีวิตจนกระทั่งว่ามีความรู้สึกได้เลยว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเป็นความขุ่นมัวที่ได้ทำให้มันเกิดความ ไม่สดชื่นทางจิตใจเนี่ยครับเปลี่ยนแปลงเป็นความรู้สึกสดชื่นเบิกบานนี่คือเล่าให้ฟังเพียงแค่ว่าสิ่งที่มันเป็นความคิดนั้นมักจะคิดในแง่ร้ายแต่ในความเป็นจริงแล้วก็อาจจะไม่ร้ายอย่างที่คิดในกรณีของผมก็เป็นกรณียืนยันนะครับว่าสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมจริงๆนั้น เปลี่ยนไปในทำนองที่เป็นสิ่งที่ดีเกินกว่าที่คาดคิดไว้นะครับ หลังจากที่ผมเดินทางที่ประเทศไทยแล้วก็ใช้ชีวิตสงบนิ่งอยู่ที่เมืองไทยช่วงระยะหนึ่ง แต่ก็มีความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดีกับการได้ใช้ชีวิตแบบนี้ แต่จะย้อนกลับไปเดินที่ในจังหวัดต่างๆในประเทศไทยซะอีกก็คงจะยากเพราะมีคนรู้จักผมแล้วก็รู้แล้วว่าผมเดินทำไมก็คงจะเป็นปัญหาในการที่จะเดินที่ประเทศไทยก็เลยจึงเลือกที่จะเดินอีกก้าวหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการใช้ความรู้ที่มีอยู่นี้เดินต่อไปอีกก้าวหนึ่งจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปประเทศอินเดียเมื่อต้นปีห้าสิบนะครับ แล้วก็อยู่ที่ประเทศอินเดียตลอดปีนั้นไปเดือนเมษายนห้าสิบแล้วก็กลับมาสู่ประเทศไทยในเดือนธันวาคมปีเดียวกันนั้นนะครับก็ใช้เวลานานหลายเดือนที่ประเทศอินเดียก็เป็นการใช้ความรู้ชุดที่ได้จากการเดินที่ประเทศไทยแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในอินเดียด้วยความรู้สึกอยากขอบพระคุณอินเดียและสังคมอินเดียที่ให้ชีวิตให้ความหมายชีวิตให้การศึกษาที่ดีกับผมนะครับและที่สำคัญคือต้องการจะทบทวนการเรียนรู้ของชีวิตที่ผ่านมาด้วยนะครับว่ามีอะไรซึ่งเป็นสิ่งที่จะสรุปบอกกล่าวกับผู้อื่นได้บ้างก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่มีความหมายที่ดีนะครับ ที่เล่าตรงนี้ซะก่อนเพื่อจะต้องบอกว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นการพูดจากประสบการณ์ของการใช้ชีวิตในช่วงของการเดินทางที่ประเทศไทย และการใช้ชีวิตหลังจากนั้นมาทั้งที่ในอินเดียและทั้งที่เวลาที่เหลือในประเทศไทย สิ่งที่ตั้งชื่อว่าการเรียนรู้จากด้านในก็คือความหมายที่เกิดขึ้นจากการเดินทางครั้งนี้ ทำไมจึงตั้งชื่อว่าการเรียนรู้จากด้านในเพราะสิ่งที่เป็นประเด็นในใจของผมก็คือขณะที่ผมเดินทางที่ประเทศไทยนั้นผมไม่ได้มีความหมายที่จะต้องการไปศึกษาทำความเข้าใจกับเรื่องราวของโลกภายนอกแต่ต้องการที่จะศึกษาทำความเข้าใจกับชีวิตจิตใจภายในของผมเอง ที่ตั้งประเด็นว่าจะเดินทีละก้าวด้วยจิตใจที่แจ่มใสเบิกบานยามใดที่จิตใจขุ่นมัวจะหยุดเพื่อการทบทวนให้รู้ว่าความขุ่นมัวนี้ปรากฏขึ้นในใจได้อย่างไร และเมื่อรู้สาเหตุแล้วก็จะสังวรระวังที่จะไม่ให้เกิดความขุ่นมัวเช่นนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆอีก นี่เป็นประเด็นที่ผมทำตลอดเวลาจำได้ว่าตอนที่ออกเดินจากบ้านใหม่ๆเนี่ยต้องหยุดเพื่อทบทวนว่าทำไมจึงขุ่นมัวขึ้นมาได้อีกนี่อยู่ที แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆประสบการณ์ชีวิตมีมากขึ้นก็สามารถเดินได้อย่างมีความรู้สึกที่ดี รู้สึกที่ดีก็คือรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เป็นประเด็นที่สำคัญในชีวิตของเราก็คือการที่เราปล่อยให้ความคิด ซึ่งมีอำนาจของความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเป็นตัวปรุงแต่งความหมาย และทันทีที่เรามีอำนาจของความโลภความโกรธความหลงเป็นตัวปรุงแต่งความหมายนั้น ความหมายที่เกิดขึ้นในชีวิตเราก็จะเป็นความรู้สึกเสียดาย ความรู้สึกโกรธแค้น และความรู้สึกหวั่นกลัว นี่เป็นเรื่องที่รู้โดยทฤษฎีอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนที่ผมออกไปปฏิบัติการเดินแบบนี้ จึงทำให้รู้ว่าความหมายที่แท้จริง มันมีมิติอะไรที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง และตรงนี้นะครับเป็นการเรียนรู้ในมิติด้านในที่ผมอยากจะกล่าวไว้ว่าเป็นความหมายที่สำคัญมากในความรู้สึกของผม และความรู้สึกตรงนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่ยากที่จะอธิบายหลายครั้งหลายหนนะครับที่ผมไม่มีความสามารถที่จะตอบคำถามของผู้ซักถามได้ว่าผมรู้อะไร สิ่งที่เป็นความรู้นี่มันคืออะไร ผมก็ตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือพยายามจะเล่าให้ฟังว่ามันมีความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นในใจของผม เช่นตัวอย่างง่ายๆ ไม่รู้ง่ายหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้จะง่ายหรือเปล่า เมื่อมีกี่วันมานี้ ผมพาญาติของผมขึ้นไปเที่ยวที่ยอดดอยอินทนนท์อีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาเป็นคนทางใต้และอยากขึ้นไปเที่ยวนั้น ผมก็ขับชวนกันขึ้นไป เมื่อไปถึงจุดที่ผมเคยเป็นลมหมดสติที่ดอยอินทนนท์ ก็ชี้ให้ญาติญาติดูว่าณจุดนี้ที่ผมเป็นลมหมดสติ ตอนนั้นเหลือระยะทางอีกประมาณสามกิโลเมตรจะถึงยอดดอย และความที่ผมเดินขึ้นสู่ที่สูงอากาศหนาวมากทำให้ผมไม่มีความสามารถจะต้านทานไอ้ร่างกายที่ต้องแบกขึ้นสู่ที่สูงนะครับ อ่อนเพลีย อากาศหนาว ออกซิเจนน้อย สุดท้ายแล้วผมก็เป็นลมหมดสติ ญาติผมพยายามจะถามผมว่าแล้วเกิดความรู้สึกอย่างไรตอนนั้นผมก็อธิบายไม่ถูก แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือหมายความว่าตอนที่ผมเป็นลมหมดสติ และนอนล้มลงที่ริมถนน ด้วยความรู้สึกตอนก่อนจะหมดความรู้สึกด้วยความหมายว่า ขอบคุณพ่อแม่ ที่ได้ ให้กำเนิดชีวิตร่างกายนี้ ขอบคุณธรรมชาติทั้งมวลที่เกื้อหนุนให้ชีวิตนี้ดำเนินมาจนถึงจุดนี้ บัดนี้พอสมควรกับการมีชีวิตอยู่แล้ว ขอจบชีวิตแค่นี้ และผมก็ ปล่อยชีวิตตัวเองให้ให้หมดความรู้สึกไป แต่ตอนที่ผมฟื้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ผมกลับมีความรู้สึกที่แปลกมาก อธิบายยากมาก เป็นความรู้สึกตัวว่าเรารู้สึกตัวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง เรานอนอยู่ริมถนน อากาศหนาวเย็น เป็นความรู้สึกดีกับชีวิตที่ธรรมชาติยังเกื้อหนุนให้เรามีชีวิตอยู่ และความรู้สึกที่เห็นความหมายที่สำคัญของธรรมชาติที่เกื้อหนุนให้เรามีชีวิตอยู่เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดมาก เรารู้สึกได้ถึงความแนบสนิทของเรากับธรรมชาติ ความรู้สึกได้ถึงความหมายที่ว่าเรามีชีวิตอยู่นี้ท่ามกลางธรรมชาติที่เกื้อหนุนเรา ความรู้สึกแบบนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่เมื่อก่อนเราก็คิดได้ว่าธรรมชาตินี้เป็นผู้มีพระคุณ ธรรมชาตินี้ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ โลกใบนี้มีความเหมาะสมที่จะให้มีสิ่งมีชีวิต แต่ก็เป็นความคิดไม่ได้รู้สึกมากมายเหมือนกับตอนที่เรารู้สึกตัวฟื้นขึ้นมา นี่เป็นความรู้สึกที่เดี๋ยวยังไงก็คงต้องมีคำอธิบายอื่นผสม แต่เป็นความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกได้เลยว่าความคิดได้ว่าธรรมชาติยิ่งใหญ่กับความรู้สึกณตอนที่รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนั้น มีลักษณะคล้ายกันแต่มีความหมายที่ไม่เหมือนกันเลย ความรู้สึกได้นี้มีพลังมาก ที่ทำให้ผม มีชีวิตอยู่ต่อมาอย่างมีความหมาย หรือแม้กระทั่งกรณีที่อีกผมเดินอยู่ในเขตป่าอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ขณะที่เดินในธรรมชาติซึ่งมีความเงียบสงบ มีความร่มรื่นของแมกไม้ จิตนิ่งสงบทำสมาธิได้ดี ขณะที่เดินไปนั้นสายตาทอดมองไปเห็นไส้เดือน ที่ขวางทางผมอยู่ทางเดินนะครับ ไม่ใช่ทางรถเป็นทางเดิน แต่เห็นไส้เดือนดิ้นอยู่แล้วก็มีมดกัดไส้เดือนมดจำนวนหลายตัวกัด